สวัสดีครับวันนี้ Kim Betta gold นะครับ จะพามาชมปลากัดบ้านของผมกันนะครับ ตามมาเลย นี่ครับ คุณกันเบต้าพิษเชิญภาคเลยครับ
นี่นะครับเป็น คาวทีเอลนะครับ ผม ซันเบต้าฟิชผสมเองนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ Kim Betta gold ครับ
อ๋อครับ เข้าใจผิด ที่บ้านเขาเนี่ยเขาจะเน้นเป็นขวดนะครับ เพราะบ้านเขาจนสถานที่มากครับ ผสมก็รอดแค่บ่อเดียวใหญ่ๆนะครับ
โหพูดกันอย่างนี้เลยเหรอครับ
นี่ครับผมขายเข้ามาเองครับเป็นกัดจีนนะครับ หางชู้ครับปูช้าง สองทีครับสีทอง อันนี้อะไรไม่รู้
Double tail double tail ครับ
อยู่ไหนแล้วครับมองไม่เห็นเลยครับ
อยู่ข้างล่างไวหูกวางนะครับ
เขย่าครับ
มันออกมาแล้วครับ
โอเคครับขึ้นมาแล้วครับเขย่าทีเดียวครับ นี่ครับเป็นฮุกมานนะครับฮาร์ฟมูน
ปูนมาร์ฟไม่ใช่เหรอครับ
อ๋อครับขอโทษครับ มาดูนี่ครับบ่อนี้ ผมผสมเองนะครับ
ไม่ใช่ครับ Kim Betta gold ต่างหากครับ
หมายถึงแม่พันธุ์ครับผมผสมเอง เอาบอกคุณซื้อของผมนี่ว่า
ตัวแม่พันธุ์สีดำนะครับตัวนี้ครับที่ผม
หมายถึงสีขาวนี่ครับ
ไม่ใช่ครับ
หมายถึงตัวนี้นะครับแม่พันธุ์ผมผสมมาเองเนี่ยแต่ลูกเขาพ่อของเขาแม่ของผมลูกออกมาของเขาของผมโอเค
ไม่เข้าใจ
<laughs> นี่ครับ
อ๋อ
เป็นลูกของหม้อนะครับ ไม่ใช่หม้อกินข้าวนะครับตัดหม้อ กันหัว นี่ครับ
อ๋อหมายถึง
สีชมพูนะครับ
แม่คุณซื้อมาให้ผมแล้ว
ไม่ใช่ครับผมผสมเองแล้วผมขายต่อให้คุณครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่ครับเป็นกัดจีนแฟนซีครับฟรีเซนไข่ซะเบ้งเลย ไข่เบ้งมากเลยตอนนี้เปิดดู โอ้ไข่
คุณลองครับตัวขึ้นจะทำฟาร์มกันนะครับ ฟาร์มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ยิ่งใหญ่ว่าใหญ่ยิงครับ
พอเลยครับยิ่งบวชยิ่งมึนครับเนี่ย
<laughs> นี่ก็เป็นสองทีเป็นลู
สีทอง
กสองทีสองตัวอย่ามาบังแสงสิครับ เป็นลูกสองทีสองตัวแล้วก็ลูกหม้ออีก
พอแล้วครับ
10ตัวนะครับ
นี่ครับที่ผมสวมเองครับ
แต่แม่พันธุ์ของผมนะครับสีสองทีเนี่ยครับสีทอง
แต่คุณก็เอาคืนไปแล้วนี่ครับ
ครับผมก็ของผมนี่ครับอย่าบังแสงสิคิ นะฮะสองทีครับสองทีสองทีมีสองตัวด้วย นี่ก็เป็น crowntail อีกแล้วนะครับ มีแต่ crowntail จริงๆบ้านนี้เพราะเขาสมอย่างอื่นไม่เป็น
ไม่ใช่ครับ ผมตอนนั้นผมจนปลามากครับ
ที่เหลือเขาซื้อมาหมดเลย
ไม่ใช่ครับ ผมจนมากครับ
และแถมเขาไม่มีปัญญาเปลี่ยนน้ำด้วยนะฮะ
ไม่ต้อง
เพ
ผมเปลี่ยนเองเลยครับ
ราะว่าทุกน้ำเนี่ยที่เห็นมานะครับ เป็นน้ำใบหูกวางหมดเลย นี่ครับเป็นแฟนซีจากคุณเอมเบต้านะฮะ
นี่ก็แฟนซีเหมือนกันครับ
แฟนซี
ซื้อหาดใหญ่ครับ
หางชูนะครับตัวนี้ซื้อจากเพื่อนผมอีกคนและชื่อฟิโก้ปากัดคุง นะไปดูต่อไปเลย นี่ไหมเขาโจรพื้นที่จริงๆ ถึงจะต้องมาเลี้ยงไว้ในห้องนอน นี่นะครับตู้นี้พิเศษมากเลยตู้เปล่าครับ นี่นะครับ มีลูกอยู่ด้วยนะครับในนี้ คงจะมองไม่เห็นใช่ไหม
ลูกมันเริ่ม
นี่ครับผมจะให้เห็นลูกเลยนะครับ ลูกมันเริ่มตายหมดแล้วเพราะเขาเลี้ยงไม่เป็นนะฮะ
ไม่ใช่ครับเพราะว่าคุณซัน เนี่ยครับฆ่าหมดเลยครับ
มันไม่ใช่เรื่องนะครับผมอุตส่าห์ซื้อลายแดงมาให้ดูกันนะ
อ๋อครับ
นี่อะไรไม่รู้นะน่าพ่นจังเลย มาดูบอลต่อไปกันเลย บอลต่อไปอยู่ในห้องน้ำครับไม่ใช่ละ
ไอ้เหี้ย
<laughs> นี่นะครับเป็น super red นะฮะ คู่ผู้เมียเลยนะฮะนี่เมีย นี่ผู้ นี่ white platinum และนี่ red dragon ดอลลาร์กรีดนะครับสีทองสองทีสองตัวด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ
ซุปเปอร์โกครับ
ผู้เมียฮะ ต่อไปมาดูกันต่อเลยฮะ นี่นะครับ นึกว่ามีอะไรแดงใช่ไหมครับไม่ใช่ครับน้ำเปล่า นี่ครับเขาผสมได้เยอะมากเลยเยอะจนไม่เหลือนะฮะ นี่ แรงดีนะครับ แรงดี แดงไรนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
แรง
วันนี้คนเลยครับ
แรงใด แรงใดไหมครับ ขนาดต้องเลี้ยงในขันนะฮะและแถม crowntail อีกแล้วนี่ก็ crowntail นี่ก็ crowntail นี่ก็ crowntail นี่ก็ยังจะ crowntail
ในนั้นไม่มีครับผมเตรียมบอกไว้สมครับ
อ๋อครับ เอาแล้ว half moon สีน้ำเงินไปไหนแล้วครับตัวเมีย พาไปดูทีครับ
ฮามูสีน้ำเงินนะครับ
ครับพาไปดูหน่อยครับ half moon สีน้ำเงินอยู่ไหนครับตัวเมีย
ไม่รู้ลืมครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับอ๋อรู้แล้วครับอยู่นี่ใช่ไหม นี่เป็น half moon สีน้ำเงินอยู่ตรงไหนวะ อยู่ไหนวะ
ตัวนี้หรือเปล่า
half moon สีน้ำเงินตัวเมีย
ตัวไหน
ที่ซื้อจากเพื่อนแต่พี่น้องกัน
อ๋อตัวนี้ สีน้ำเงินตรงไหนขอถามหน่อยเถอะ
นี่นะฮะเป็น สีน้ำเงินที่ขกไดมากเลยนะครับ ขกไดอะขกไดขกไดขกกระไดไข่กระดก ดังนั้นคลิปนี้
ขอจบก่อนแล้วกันครับ
คิงเบต้าตองก็ขอจบไปก่อนนะครับ โกจริงๆ ทั้งกระตั้งตัวยังขาวเผือกมีกระเต็มด้วย